สวัสดีครับ ทุกคนที่เข้ามาดู ตอนเช้าตอนบ่ายตอนเย็นตอนกลางคืน
กูตกใจเลยเฮ้ย
ก่อนนอน หรือเวลาว่างของทุกคนที่เข้ามาดูในคลิป
ตกใจเลยเฮีย
ผม i Rust นะครับ
ลั่นนะนะ
หรือที่ ได้ยินบ่อยๆก็ i Rust นั่นแหละ ได้ยินในเกมอ่ะ คนอื่นก็จะเรียก i Rust ผมก็เลยเอามาทำชื่อช่อง
ความก่อนเผื่อกูได้กุญแจ
ไอคลิปนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรหรอกที่เพื่อนๆพี่ๆดูอยู่ ผมก็แค่อยากจะพูดเกี่ยวกับช่องตัวเอง
เฮ้ยเรากระสุนเรามาลั่นบอดนะ
ก็คืออยากให้รู้จักนั่นแหละไอเราก็พูดไม่เก่งแล้วด้วย
ก็ยิงหัวไง นัดเดียวก็ตายอยู่แล้ว
เพิ่งเคยพูดแบบนี้กับหน้าจอก็วันนี้แหละ อยากลองอะไรใหม่ๆบ้าง งั้นก็เริ่มเลยแล้วกัน ต้องย้อนกลับไปประมาณ 4,585 ล้านปีก่อนนะ หยอกหยอก
เออ
ต้นกำเนิดของช่องผมเนี่ย
เชือกไอ้เหี้ย
คือที่ผม จะทำอ่ะ คือมันไม่ได้เกิดขึ้นจากความตั้งใจของผมตั้งแต่แรก แต่เป็นว่า ไม่ใช่ดิกูพูดเหี้ยอะไรของกูวะ
ภารกิจกูเสร็จแล้วมึง
แต่เป็นตอนที่ผมนั่งเล่นเกมกับพี่ท็อปเนี่ยแหละเกมนี้แหละ Arena Breakout เนี่ยแหละครับ ที่ผมเพิ่งฝึกเล่นเนี่ยแหละ เริ่มจากตรงนี้เลย ที่อยู่ในคลิปเนี่ย คลิปแรกเลยที่ผมลงอ่ะ เล่นกันแบบว่าไม่ได้อัดคลิปคราวเนี้ยผมเล่นกันไปเล่นกันมา พี่ท็อปเขาชอบแบบกวนตีนอ่ะ คือกวนตีนใช่ไหมว่าผมเอาของไปมั่ง ผมทำอย่างนู้นอย่างนี้มั่งอะไรบ้าง อะไรแบบเนี้ย ผมก็เลย หาไอแอปที่มันเอาไว้อัดหน้าจอตัวเองน่ะ
ไอ้เหี้ยหลอดไฟโอ้หลอดไฟ
ว่า ผมจะทำยังไงแบบว่ามีหลักฐานอะว่าผมไม่ได้ทำนะ ผมไม่ได้เอาไปนะเฮ้ยพี่ทำอะไรอยู่วะ ผมก็เลยเริ่มอัดเลย ไอคลิปต่อไอ
ของรอด
เกมต่อจากนั้นอะที่ผมเล่นกับเขาอะคือผมตั้งใจอัดให้เขาดูอะว่าผมไม่ได้ทำผมไม่ได้เอาของไป หรืออะไรก็ตามแต่ที่มันจะเกิดในคลิปนั้นอะแต่พอผมอัดไปอัดมา มันจะมีอยู่ช็อตหนึ่ง ก็คือที่ผมเข้าไปฟาร์มในห้องห้องหนึ่ง ผมก็ไม่รู้หรอกเขาเรียกว่าอะไรอะไอห้องนั้นอะตอนนั้นผม ไม่ต้องตอนนั้นหรอกตอนนี้ผมก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันว่าเขาเรียกอะไร ผมเรียกมันมาตลอดว่าห้องจิงโจ้
ของทอง
เพราะว่าผม
อะไรนะ
ของทองอะ
พูดผิด ว่ามันคือจิงโจ้
ของทองแล้วเหรอ
ทั้งที่มันเป็นเสือ อะไรสักอย่างที่มันทำท่า
เกินไป
เดี๋ยวเอารูปให้ดูแล้วกัน
มีคนอยู่บนหัวเราเนี่ยตอนเนี้ย
เฮ้ยไอ้รัฐได้ของทองพี่ผมอยากออกแล้ว
ฮะ
ผมได้ของทองอยากออกแล้ว
เฮ้ยได้อะไรอ่ะ
ได้จิงโจ้ได้จิงโจ้
อันเท่าไหร่ อ๋อจิงโจ้ละ60,000อะไร
ใช่
จิงโจ้เฮียอะไรเสือไอ้สัตว์
จิงโจ้จริงๆ
มันเป็นรูปเสือไอ้เฮียรูปปั้นเสือ
เอาเหรอ
มึงก็มั่วไอ้เฮีย
โจ้ <laughs> ดูยังไงก็จิงโจ้
คุย โจ้เฮียมันเป็นรูปเสือกำลังวิ่งไอ้เฮีย
เออว่ะไอ้เหี้ยจิงโจ้เฉยก็ว่า นั่นแหละ
เอาของมาปลดไหมน่ะ
แต่ว่าผมคิดว่ามันคือจิงโจ้ ผมก็เลยพูดว่าจิงโจ้
ใคร
ไอคลิปนั้นมันเลยเกิดขึ้นมาตอนผมไปดูคลิปตัวเองเนี่ยแหละ
ตัวเปล่าไม่ใช่เหรอ
แล้วแม่งตลกเว้ย แบบดูไปดูมาแล้วแบบไอ้เหี้ยคลิปนี้มันตลกจังวะ ทำไมกูเล่นแล้วมันฮาอย่างนี้วะ ผมก็เลยอยากเก็บไว้ดูในอนาคตแค่นั้นเอง แล้วผมไม่รู้ว่าจะเอาเก็บไว้ไหน ถ้าจะเอาไว้ในฮาร์ดดิสก์ตัวเองในคอมพิวเตอร์ส่วนตัวเผื่อวันใดวันหนึ่งแม่งหายไปไฟล์แม่งเสียผมก็หาดูไม่ได้ ผมก็เลยคิดวิธีใหม่ ก็เลย ปิ๊งไอเดียเออว่ะ แม่งมี YouTube นี่ว่ะ เอาไปลง YouTube แม่งเลย ผมก็เลยสมัคร User ของ YouTube เพื่อที่จะเอาคลิปของตัวเองอะไอคลิปนั้นอะลงไปเก็บไว้ ตอนแรกผมจะตั้งเป็นส่วนตัวแบบว่าเก็บไว้ดูเองอะเก็บไว้ดูเล่นอะ แต่ไม่เอาดีกว่า ไหนๆก็ลงแล้ว ก็เปิดให้คนอื่นเขาดูไปด้วยเป็นไรไปวะ แต่ก่อนที่ผมจะเปิดให้คนอื่นเขาดูไปด้วยน่ะ ผมเลยต้องไปศึกษา แอปที่เอาไว้ตัดคลิปเพราะผมไม่เคยมีความรู้ ด้านนี้เลยมาก่อนไม่เคยศึกษาไม่เคยดูไม่เคยยุ่งอะไรกับมันเลยอะคือศูนย์อะความรู้ศูนย์อะผมก็เลยนั่งศึกษาอยู่ประมาณวันหนึ่ง ว่าตัดยังไงทำยังไงผมใช้เวลาประมาณ8ชั่วโมงคลิปแรกที่ผมตัด จนผมเริ่มทำเป็น ทำนู่นทำนี่เป็นผมก็เลยเอาลงเลย ลงสาธารณะ สาธารณะ ให้คนอื่นเขาเข้ามาดูด้วยไอคลิปนั้นมันก็มีคนดูเป็นร้อยเลยทั้งที่ผมไม่รู้จักใครเลยผมไม่เคยบอกใครสักคนอะว่าผมทำ YouTube ทำนู่นทำนี่เพื่อนผมเองหรือใครๆก็ตามอะที่ผมรู้จักอะนอกจากคนในเกมที่ผมรู้จักด้วยอยู่แล้วอะผมก็บอกแค่คนในคลิปนั่นแหละว่าผมทำแค่นั้นเนี่ยคือผมแทบจะไม่สนเลยว่าผู้ติดตามจะมีเท่าไหร่หรือเยอะเท่าไหร่อะแต่หลังจากที่ผมลงไปน่ะ ทั้งที่ผมไม่รู้จักใครเลยไม่มีผู้ติดตามเลยอะมันกลับมีคนดูแบบว่าเยอะอะมันเยอะสำหรับผมอะต่อให้มันจะแค่หลักร้อยก็ตามอะ แต่มันเยอะอะแล้วมันเป็นคลิปแรกด้วยไงแบบคลิปแรกที่ผมลงเลยอะผมก็เลยมีกำลังใจแบบฮึดขึ้นมาว่าคลิปบ้าๆแบบกูมันมีคนดูด้วยเหรอวะต่อให้ ไม่ได้ตั้งใจกดเข้ามาดูหรือว่าตั้งใจกดเข้ามาดูก็เถอะผมก็เลย ทำต่อสักคลิป2คลิปจนถึงวันนี้แหละมันเริ่มมีผู้ติดตามไอ้ก่อนหน้านั้นมันก็มีคนมาคอมเมนต์ว่าทำต่อไปนะพี่ผมชอบผมเลยมีกำลังใจแบบว่าล้นอะคือแบบว่ามันมีเยอะอะทั้งที่มันเป็นแค่คอมเมนต์เดียวอะผมก็เลยมีกำลังใจที่จะทำต่อต้องขอบคุณพี่คนนั้นเลยจริงๆไม่รู้พี่หรือน้องผมนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเป็นพี่หรือเป็นน้องผมแต่ว่าผมขอบคุณมาก ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณจากใจแล้วก็ขอบคุณทุกคน ที่กดติดตาม หรือเข้ามาดูช่องผมโดยตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจก็เถอะแต่ผมขอบคุณไว้ก่อนเลย ทั้งตอนนี้หรือในอนาคตก็ตามอ่ะขอบคุณหมดขอบคุณมากครับมีกำลังใจมากต่อจากนี้ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับใครที่เข้ามาดูจะชอบหรือไม่ชอบถ้าชอบก็กดไลค์ให้ผมด้วยกดติดตามให้ผมด้วย ถ้าไม่ชอบก็ dislike ไปก็ได้หรือจะปิดคลิปไปก็ได้ผมก็ไม่ว่าเลยหรอกครับมันแล้วแต่คุณจะดู
คนมาว่ะรัดเหี้ยไม่น่าเข้าหัวกูเลย
ส่วนใครที่อยากให้คำแนะนำผมก็คอมเมนต์คุยกับผมได้นะผมเหงาเหงา
บ้านกูอยู่ไงตอนแรกอะไอ้เหี้ย
อยากคุยด้วย อยากอ่าน คอมเมนต์แนะนำกันจะเป็นเรื่องเกมหรือเรื่องทำคลิปได้หมดเลยครับ ผมมือใหม่หมดเลย อยากได้ความรู้ใครมีประสบการณ์แน่นๆก็ เอามาบอกเอามาสอนผมได้นะ
ตรงไหนอะ
หรืออยากให้ผมเล่นเกมอะไรให้
ข้างหลัง
หรือมันต้องเป็นแนวไหนอะไรแบบไหนก็บอกผม ก็ได้นะครับ ผมอยากจะลองดูเหมือนกัน ผมไม่กัดหรอก ถึงในเกมมันจะดูแบบว่าผม
เรียบร้อย
เสียงดังโวยวาย หัวร้อน แต่ว่ามันเป็นแค่อารมณ์ใน
โอ้ยเหี้ยหมวกห้า
โอ้ยเหี้ยเออตัวมันดีไปว่ะ
เกมนะ จริงๆผม ก็คนนิ่งๆนี่แหละ แบบ อารมณ์ดี ไม่ได้หัวร้อนบ้าบอคอระฆังคอหอย
ตัวมันดีไปเหี้ย
ไม่กูยิงไม่เข้าไอ้เหี้ย
พอกอะไรขนาดนั้น ผมก็พูดของผมไปเรื่อยอะพูดในเกมมาแบบไปเรื่อย ตอนนี้ก็ยังพูดไปเรื่อยอยู่นะ ผมคุยกับตัวเองน่ะ
เหลือเชื่อกูบอกเลย
แบบคุยกับหน้าจอเนี่ยตอนนี้ยังรู้สึกแปลกๆอยู่เลยเนี่ยที่นั่งคุยกับหน้าจอเนี่ยไม่เคยทำมาก่อนเลยน่ะ
แตก
หรือกูไม่ปกติวะ จริงๆก็อาจจะไม่ปกตินั่นแหละ หรือมันปกตินั่นแหละ หลังจากนี้ก็ถือว่าเรารู้จักกันแล้วนะ ถึงเราจะไม่เคยเห็นหน้ากันเถอะแต่ผมก็ไม่ให้เห็นนะ
นินจาตัวนี้อ่ะกูบอกเลย
ผมเขินกล้องมากเลย ตอนนี้ก็ยังเขินหน้าจอ ทั้งที่นั่งคุยกับมันอยู่เนี่ย ผมยังเขินอยู่เลย คุยนานเดี๋ยวผมเขินไปมากกว่านี้ งั้นใครดูถึงตอนนี้ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ดูจนจบฟังผมบ่นตั้งนาน งั้นผมบ่นพอแล้ว ใครชอบผมก็ ฝากกดติดตาม กดไลค์ให้ผมด้วยนะ คอมเมนต์คุยกับผมด้วยนะ ผมจะเข้ามาอ่านถ้าผมว่างๆ
ปึ๊บไอ้เหี้ยแม่งวิ่งไอ้นี่อะไรนะ
ขอบคุณทุกคนครับ จุ๊บจุ๊บ
เหยียบ